พบกันดูนะครับกับช่อง No Name ครับผมน้ำมันแพงสุดๆแบบนี้ทุกๆคนก็หารถที่มันประหยัดกันบางคนก็เอารถไปติดแก๊สแล้วจะดีแค่ไหนถ้าระบบแก๊สมันติดจากโรงงานแล้วเป็นของเบนซ์ ใช่แล้วครับวันนี้ดุกมาพร้อมกับเจ้า W211 E200 NGT นะครับก็ได้ระบบแก๊ส NGV หรือ NGT มาจากโรงงานของเบนซ์เลยมือเดียวนะเป็นรถปี 2007 เลขไมล์น้อยครับแค่แสนกับ 5,000 ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท ไมล์น้อยๆสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ก็มาดูสภาพห้องเครื่องของเจ้า E200 NGT คันนี้ก่อนเลยนะครับสวยๆแห้งๆรถศูนย์ไทยนะฮะ สภาพห้องเครื่องดีไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับผม รถมือเดียวไม่เยอะมากก็แบบนี้เนาะ นะครับคันนี้ก็ มาพร้อมกับเครื่อง 1,800 คอมเพรสเซอร์นะครับเบนซินบวกกับระบบแก๊ส NGT นะครับเกียร์ออโต้5 สปีด NGT ก็ NGV ก็ได้นะครับเรียกได้2อย่าง163แรงม้า แน่นอนพอมันเติมแก๊สปุ๊บมันประหยัดสุดๆนะครับผมเพราะว่าค่าแก๊สมันถูกเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผมรถมันก็ปี 07 เนาะมันก็มีผ่านการใช้งานมาบ้างแต่คันนี้สภาพสีก็ยังสวยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าบ้านเราเรียกแก๊ส NGV ทำไมมันเรียก NGT ล่ะนะครับ NGT มันย่อมาจาก Natural Gas Technology นะครับผม ส่วน NGV ย่อมาจาก Natural Gas for Vehicle ก็คือก๊าซธรรมชาติที่ใช้สำหรับยานพาหนะนะครับก็เรียกได้ทั้งคู่ครับผมเพียงแต่ว่าเบนซ์เขาก็สแตมป์มาให้มันมีความแตกต่างนะครับ ไฟหน้าออโต้นะฮะมีไฟตัดหมอกให้นะครับผม กระจังหน้าโครเมียมแล้วก็เป็นแบบดาวลอยเนาะเน้นความหรูหรานะครับคันนี้ไม่ได้เน้นแรงเอาว่ากันตามตรง160กว่าแรงม้านะฮะ เน้นความสบายขับไปได้เรื่อยๆล้อ16เดิมโรงงานนะครับได้เป็นยางใหม่ปี20มาพร้อมกับยาง 225/55 นะครับ ก็ยางไซส์เท่ากันเบอร์เดียวกันทั้ง4เส้นนะฮะข้างๆก็จะเป็น Badge Elegance นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างโอเค นะครับสภาพขอบโครเมียมสีโดยรวมรอบคันก็สวยๆใสๆนะครับ นะ ไฟท้ายก็สภาพยังดีไม่มีแตกร้าวนะฮะก็ยังสวยๆอยู่นะครับผมเซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลัง ด้านซ้ายก็จะเป็น Badge E200 แล้วก็ NGT นะครับผม โอเค ช่องเก็บของ นะครับก็ สภาพดีครับเอี่ยมนะฮะ ไหนดูข้างล่างสินี่ ถังแก๊สนะครับผมก็จะติดมาตั้งมาแบบนี้เลยนะฮะ จากโรงงานนะครับสภาพตัวถังสวยๆเนาะรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผม ก่อนที่จะเปิดไปดูภายในรถลืมบอกนะครับในส่วนของจุดเติมแก๊สนี่เขาจะอยู่ ช่องตรงนี้เลยนะก็ นี่ครับผมอยู่ควบคู่กันไปนะครับแก๊สกับเติมน้ำมันนะเติมที่จุดเดียวกันนะครับผมนะ โอเค เปิดมาในรถ เราจะเจอกับ การตกแต่งด้วยหนังสีเทาคาดลายไม้นะครับ ก็ทั้งเบนซ์ทั้ง BM ช่วงยุคนั้นก็ใช้สีแบบนี้นะครับแต่นี่ดูสภาพลายไม้สวยๆเนาะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับกระจกข้าง Memory เบาะนะครับผมกระจกสีบานแล้วก็เปิดฝาท้ายนะฮะ เบาะหนังสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ พวงมาลัย สีก้านตามสไตล์แล้วก็ตรงนี้ปุ่มปรับสวิตช์ไฟ Parking Brake นะครับก็ใช้เท้าซ้ายเหยียบนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับมานั่งในรถกันแล้วนะครับกุญแจเป็นแบบนี้นะเป็นแบบน้ำเต้าเนาะก็ เสียบแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย ครับผมพวงมาลัยก็เป็น multifunction สีก้านแบบนี้นะครับ โดยที่ว่าการเล็กๆตรงนี้ก็เป็น cruise control นะฮะ ไฟเลี้ยวกับปัดน้ำฝนแล้วก็ นี่อันเล็กๆนี้ก็คือจะเป็นปรับพวงมาลัยนะครับ เลขไมล์105,000ไม่น้อยมากรถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะครับ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ เบาะคู่หน้า Memory ปรับไฟฟ้านะฮะ แอร์ดิจิตอล2โซนนะเดี๋ยวกดไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าก่อน แยกปรับอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ front เครื่องเสียงของเบนซ์นะครับตรงนี้เป็น ม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้พับพนักศีรษะด้านหลังนะครับ ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถเนาะ ช่องเก็บของต่างๆนะฮะ ช่องใส่แก้วน้ำ ที่วาง แขนก็มีช่องเก็บของให้ใหญ่ๆนะฮะ โอเค นะครับ เกียร์เป็น ออโต้5 speed นะครับ ปรับบวกลบได้นะครับ มีโหมด Comfort กับ Sport ให้ 2 โหมด ในส่วนของโหมดเกียร์นะครับผม ให้ดู ช่องใส่เศษตังค์สิ นี่ สภาพยังโอเคนะครับ เกียร์หน้าใช้งานได้ปกติ นะฮะ เบาะสวยๆ นะครับ ก็มีเก็บงานมาบ้างนะครับ ตามอายุของเขาเนาะ 07 ก็ 15 ปี 15 ปีได้สภาพแบบนี้ ไมล์น้อยขนาดนี้เนี่ย ถือว่าสุดมากๆสำหรับคันนี้นะครับ โอเค ในส่วนของการขับขี่ เจ้าเนี่ย มันโดยปกติเนี่ย ถ้าเครื่องคอมเพรสเซอร์มันจะต้องมา 180 กว่าใช่ไหม อันนี้มัน 160 กว่านะครับ เน้นคำว่าไป เนิบๆ สบายๆ นะครับผม ไปได้เรื่อยๆ ออกตัวไปสักนิดนึงแล้วลอยลำแล้วก็กำลังก็จะเริ่มมาละนะครับ ที่สำคัญก็คือ ในส่วนของคันนี้มันเป็นเติมแก๊ส ซึ่งพอแก๊สมันถูก มันไปไหนมาไหนมันก็ถูกอะครับ ดีเซล ลิตรละ 30 กว่า เบนซินลิตรละ 40 กว่า โอ้ยตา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 ย อยากได้รถประหยัดคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพของที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าครับ OR กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ E-Class นะครับ ที่นั่งในส่วนของ การวางขาเนี่ยก็ 10 กว่าเซนอยู่แล้ว ตรงนี้ก็หนังย่นนิดนึงนะ ทำให้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่ ในส่วนของช่องเก็บของสภาพสมบูรณ์ ช่องแอร์หลังนะฮะไม่หักนะครับ มีม่านข้างเป็นแมนนวลให้นะครับผมก็ใช้งานได้ปกติที่มันจะ เสียส่วนใหญ่นะ ตามอายุของ 211 เลยคือเจ้านี่ นี่ สวยๆ ใช้งานได้ดีทั้งสองข้างนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าพนักพิงก็โอเคนะครับ มาพร้อมที่วางแขนนะฮะ ที่วางแขนตรงนี้ มา ก็เปิดขึ้นมาก็เป็นช่องเก็บของแบบนี้ แล้วก็ ในส่วนของที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้เก็บได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม ในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยครับ นั่งหลังสบาย แต่อย่างที่ลูกบอกไปตอน ที่นั่งด้านหน้า คันนี้มันเน้นไปเนิบๆ เพราะฉะนั้นคนนั่งหลังยิ่งสบาย นะครับ ได้ทั้งมีคนขับให้นั่งแล้วก็ขับเอง ใครอยากได้รถที่มันประหยัดเงินน่ะ เวลาวิ่งไปไหนมาไหนอะนะครับ เจ้านี่ตอบโจทย์ ก็ใช้เชื้อเพลิงได้ทั้ง 2 ระบบ 439,000 เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าว่าเจ้า E200 NGT คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ
เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพความสมบูรณ์ของเจ้า E200 NGT คันนี้นะครับ ปี 07 นะ ไมล์แค่ 150,000 นะครับ รถมือเดียวศูนย์ไทย ราคาที่ 439,000 บาทนะครับผม คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ มาสรุปกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง แน่นอนครับซีดานขนาดค่อนข้างใหญ่ก็นั่งไปได้ทั้งครอบครัวเนาะ 4-5 คนนะครับ 4 คนก็จะหลวมๆสบายๆเลย ได้ระบบแก๊ส NGV ประหยัดสุดๆนะครับ เข้ากับยุคนี้ใช้คำว่าเข้ากับยุคนี้ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ดูแลง่ายครับผมอู่นอกทำได้สบายมาก ได้ยางเต็มๆ ปีค่อนข้างใหม่ ก็พร้อมใช้ครับ ใครอยากได้ E-Class ราคาไม่แรงมาก สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ตอบโจทย์ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผม โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะฮะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับผม อยากเข้าไปดูรถใหม่รถ in stock เข้าไปดูได้ที่เว็บ iknowname.com สำหรับวันนี้ดูขอตัวก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง No Name ด้วยนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Pas de soleil, da.